และเมื่อ 2-3 วันที่แล้วกูได้รับเชิญจากรายการแฉเพื่อให้เอาร้านอาหารในเครือของกูนั้นไปโปรโมทในช่วงท้ายรายการพวกมึงฟังดูแล้วก็เหมือนจะดูดีไม่มีอะไรใช่ไหมล่ะแต่เอาจริงๆช่วงก่อนเข้ารายการกูบอกเลยแม่งโคตรเละและด้วยวันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมามันตรงกับวันศุกร์สิ้นเดือนพอดีและที่หนึ่งคือรถแม่งติดชิบหายกูต้องเดินทางจากครัวกลางที่ตั้งอยู่ที่ถนนพระราม 2และต้องแวะไปรับวัตถุดิบที่ร้าน Gentle Butcher สาทรจากนั้นต้องบึ่งตรงไปที่ตึกแกรมมี่ที่อยู่ตรงแยกอโศกกูใช้เวลาเดินทางทั้งหมดเกือบ 3 ชั่วโมงเต็มกว่าจะถึงตึกแกรมมี่ก็ล่อไปเกือบ 2 ทุ่มและพวกมึงเชื่อไหมว่าไปถึงสตูดิโอกูถึงกับต้องพังงะกูเตรียมวัตถุดิบมาครบทุกอย่างแต่เสือกลืมจานชามเสิร์ฟโอ้โหและณเวลานั้นกูบอกเลยให้ขับรถกลับไปเอารับประกันว่าไม่ทันแน่นอนเพราะว่าอาหารก็ยังไม่ได้เริ่มเตรียมอะไรสักอย่างเดียวสุดท้ายแล้วกูต้องเรียกไรเดอร์ถึง 3 คันเพื่อขับเอาจานมาส่งให้ที่สตูดิโอระหว่างรอจานมาส่งทีมงานของกูก็ได้เริ่ม cooking กันไปพลางๆสุดท้ายแล้วจานมาส่งเกือบ 4 ทุ่มและทีมงานก็เดินมาบอกว่าเชฟครับต้องออกอาหารภายในเวลาอีก 20 นาทีกูบอกตามตรงเล่นเอากูล่วงกันเลยทีเดียวแต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับพวกเราก็ทำทุกเมนูเสร็จได้ตรงตามเวลาเป๊ะๆจึงทำให้ตอนที่พี่ๆพิธีกรได้ชิมอาหารของเรานั้นอาหารทุกจานนั้นยังคงสดและร้อนอยู่จึงทำให้เราได้รับคำชมจากทุกคนโอ้โหผมบอกเลยชื่นใจจริงๆและสำหรับใครนะครับที่อยากลองตามมาทานบุฟเฟ่ราคา 1690 นะครับให้บอกที่หน้าร้านได้เลยว่ามาจากรายการแฉผมลด on top ให้อีก 10% ราคาจะเหลือเพียง 1,521 บาทเท่านั้น
ทำไมมึงไม่พูดชื่อร้านกู
ชื่อร้านว่า
Butcher Factory ครับเรียนเชิญ
ลูกเมียน้อยไงพี่
เฮ้ยกูเมียหลวงไอ้สัส
ไอสัตว์ถ่ายเสร็จแล้วกูถามคำเดียวใครล้างจานเหี้ยเห็นแล้วท้อเลยสัตว์